เย็นเนี้ยฉันมายืนอยู่ในตรอก ข้างซอยในเมืองแห่งหนึ่ง ฉันถูกล้อมรอบ ด้วยพวกที่เรียกตัวเองว่าเป็นเพื่อนของฉัน ฉันรู้สึกอ่วมและน่วมไปหมดทั้งตัวเลย เพราะว่าเท้าของพวกเธอที่กระทืบลงมาบนตัวฉัน และบางคนก็ตบฉันจิกหัวฉันด้วย และฉันก็ถูกชก ถูกทำร้ายอย่างรุนแรงทีเดียว เพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นว่า นี่เมื่อไหร่แกจะเอาเงินมาคืนฉันล่ะ 50,000 เยนที่ยืมไปน่ะ ทำไมแกยังไม่หามาคืนพวกเราอีก แกคิดว่าเราเป็นเพื่อนของแกอย่างนั้นเหรอ แกเอาเงินไปตั้งมากแต่ไม่คืนเนี่ยนะ มันหมายความว่ายังไงน่ะ ใช่แล้วใช่แล้ว แกน่ะ ยืมเงินของพวกฉันไป ยังทำเป็นหูทวนลมอีกหรือไง เมื่อไหร่จะคืนมาสักทีล่ะเงินน่ะ ฉันขอเวลาอีกหน่อยได้ไหม ที่จะหาเงินมาคืนพวกเธออะตอนนี้ฉันไม่มีจริงๆอะฉันไม่มีงานทำด้วยนะ ลมหายใจของฉันในตอนนี้มันอ่อนแรงมาก ฉันอยู่ใต้ฝ่าเท้าของพวกเธอ และใครคนหนึ่งก็เตะเข้าที่หน้าฉัน บ้าจริง มันเจ็บจัง ฉันรู้สึกเจ็บไปหมด และไม่มีเรี่ยวแรงที่จะร้องไห้เลย เพราะว่ามันจุกมาก นี่ถ้าแกยังไม่หาเงินมาคืนพวกเรา50,000 เยนแล้วก็ แกจะโดนหนักกว่านี้เข้าใจไหม ฉันไม่ได้มีเวลาให้แกมากนักนะในการหาเงินมาให้พวกเราน่ะ อย่านึกนะว่าจะมีใครมาช่วยแกได้ เงินที่ยืมไปต้องเอามาคืนพวกฉัน ตามที่เราตกลงกันไว้ เอาเงินไปใช้อะไรเหรอ เอาไปเล่นยาใช่ไหมล่ะแกน่ะ ใช่ สงสัยว่าแกจะติดยานะ รีบๆหาเงินมาคืนเราได้แล้ว หรืออยากจะโดนหนักกว่านี้หรือยังไง ใครคนหนึ่งตบเข้าที่หน้าฉัน แล้วก็เตะฉันที่ท้องด้วย ฉันกำลังตกเป็นเหยื่อ ความรุนแรงที่ถูกพวกเธอกระทำ ฉันแสร้งทำเป็นเพิกเฉยทั้งที่ฉันเจ็บปวดมาก แต่ฉันก็หนีออกไปจากที่นี่ไม่ได้เพราะว่าไม่มีแรง ฉันเกลียดอะไรแบบนี้เข้าไส้เลย เราจะให้เวลาแกอีกหน่อยก็ได้นะ รีบหาเงินมาคืนพวกเราซะ อย่าปัญญาอ่อน อย่าให้ฉันต้องรอเลย อย่าลืมสละเรื่องเงินน่ะ ไปหามาให้ได้ ก่อนที่ฉันจะเอาตัวแกไปขายแลกกับเงินน่ะ เข้าใจหรือยัง ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะพูดอะไรกับพวกเธอดี ฉันได้ยินพวกเธอกำลังหัวเราะ และกระซิบลงที่ข้างหูของฉัน นึกว่าเงินมันหาง่ายอย่างนั้นเหรอ นึกว่าเงิน50,000 เยนเนี่ยมันจะหามาคืนพวกเธอได้ ในเวลาเพียงไม่กี่เดือนอย่างนั้นเหรอ ฉันถูกเตะเข้าที่ท้องอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่พวกเธอจะเดินจากไปจากบริเวณนั้น ฉันเจ็บปวดมากและฉันก็นอนคู้ตัวอยู่ในซอยที่มีแต่คราบสกปรกและถังขยะ ตาฉันปิดลง ฉันไม่เหลือเงินอีกแล้ว ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของฉันแท้ๆแต่ว่าฉันเอาเงินนั้นไปให้กับพ่อแม่ของฉัน เพราะว่าพ่อแม่ของฉันน่ะ พวกเขาติดการพนัน และเขาก็แพ้พนันใช้เงินเกลี้ยงแล้วด้วย ฉันไม่รู้ว่าฉันจะหาเงินนั้นมาจากไหนได้ ฉันไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องเจออะไรแบบนี้ และคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ต่อไปดี พวกเธอให้เวลาฉันแค่3 สัปดาห์ ไม่มีใครช่วยฉันได้ สุดท้ายฉันต้องตายแน่ๆเลย คงไม่มีใครช่วยฉันแล้วจริงๆ ตอนนั้นฉันกำลังคิดถึงความตายบางทีฉันอาจจะตายไปซะตรงนี้เลย ให้เรื่องมันจบ มันจะได้ไม่ต้องมีเรื่องอื่นเกิดขึ้น แต่ว่าตอนที่ฉันกำลังใกล้จะหมดสติและเห็นแต่ความมืดรอบตัวนั่นเอง ฉันก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินใกล้เข้ามา อะไรกันหรือว่าพวกหล่อนจะกลับมาซ้อมฉันอีกล่ะ จะใช่หรือเปล่า ใครกันที่เดินกลับมาทางนี้ หัวใจฉันเต้นด้วยความกลัว หรือว่าพวกนั้นจะกลับมาบูลลี่ฉันอีก แต่ในทันใดนั้น ฉันก็ได้ยินเสียงที่แปลกไปที่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน โทษนะคะ คุณคนนั้นเป็นอะไรหรือเปล่านะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคุณ ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งดูเหมือนว่าจะใส่เครื่องแบบชุดนักเรียนโรงเรียนฉันด้วย แต่ว่าฉันลืมตาไม่ขึ้น และฉันก็มีแต่น้ำตาเต็มไปทั้งหน้าของฉัน คุณมาทำอะไรตรงนี้อะคะ หลังจากนั้นที่ฉันได้ยินเสียงของเธอ สติของฉันก็เลือนหายไป ฉันไม่รู้สึกตัวอีกเลย ทุกอย่างมีแต่ความมืด หรือว่าบางทีฉันอาจจะมาอยู่บนสวรรค์แล้วก็ได้ ฉันคิดว่าตัวเองกำลังจะตายไปแล้ว แต่ในตอนนั้นเองฉันก็รู้ว่า บางทีฉันอาจจะตกอยู่ในนรกละมั้ง ตอนที่ฉันลืมตาขึ้นและรู้สึกตัวตื่นอีกที ฉันก็ได้เห็นแสงไฟภายในห้องนั้น มันไม่ใช่สวรรค์หรือว่านรก ฉันยังไม่ตายเหรอเนี่ย หรือว่าที่นี่จะเป็นโรงพยาบาล ที่นี่ที่ไหนกันน่ะ ฉันมองไปรอบๆอย่างแปลกใจ ดูเหมือนว่าจะเป็นคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ของใครบางคนด้วย ฉันอยู่ในห้องของใครกันนะ ฉันเห็นโต๊ะแล้วก็มีหน้าต่าง มีผ้าม่าน มีโทรทัศน์ และกรอบรูปภายในห้อง มันสว่างมากๆสำหรับคนที่อยู่ในความมืดมานานอย่างฉัน ฉันอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ย ฉันเกือบจะจำอะไรไม่ได้ในตอนนั้นเอง ฉันก็รู้สึกว่าตามตัวฉันมีผ้าพันแผลแล้วก็มีใครบางคนใส่ยาที่บาดแผลบริเวณหน้าและลำตัวของฉันด้วย ใครกันที่เป็นคนทำแผลให้ฉันเนี่ย และนี่ฉันนอนอยู่บนเตียงในห้องของใคร ตอนนั้นเอง ผู้หญิงคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น ขณะที่ฉันกำลังจับแผลตัวเองและกำลังจะแกะพลาสเตอร์ออก นี่คุณจะทำอะไรน่ะ ฉันมองไปที่เด็กผู้หญิงคนนั้น เธอใส่เครื่องแบบโรงเรียนของโรงเรียนที่ฉันเรียนอยู่จริงๆด้วย เธอเป็นใครก็ไม่รู้ ฉันไม่เคยรู้จักเธอมาก่อนเลย จู่ๆเธอก็เดินเข้ามาแล้วก็เอาหมอนให้ฉันพิงหลัง ให้ฉันเอน ขณะที่ฉันกำลังลุกไม่ไหวอยู่ ระวังหน่อยสิคะ คุณควรจะยืนค่อยๆนะ แล้วคุณไม่ควรจะลุกตอนนี้ด้วย คุณนอนพิงก่อนจะดีกว่า นั่งก่อนดีกว่านะคะ ฉันมองไปที่หน้าของเธอ เธอมีผมสีอ่อนแล้วก็ตัวเล็กดูน่ารัก ดูเหมือนว่าจะเป็นเด็กสาวที่สวมเครื่องแบบนักเรียนโรงเรียนของเรา แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารัก แต่ว่าสีหน้าเธอก็มีความกังวลอยู่บ้าง เกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ นี่ฉันควรจะถามเธอก่อนหรือเปล่าว่า เธอเป็นใครกันแน่ ก่อนที่เธอจะมาถามอะไรฉันแบบนี้น่ะ ฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณเหรอคะ คุณถึงบาดเจ็บอยู่ที่ถนนแบบนั้นนะคะ ฉันควรจะถามคุณก่อนไหมล่ะว่าคุณคือใครน่ะ คุณคือใครแล้วที่นี่ที่ไหนเหรอ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ฉันพูดออกไปด้วยเสียงแข็งกระด้าง อ๋อ ฉันลืมแนะนำตัวค่ะ ฉันชื่อว่าเนโคตะ ฮิบิกินะคะ เรียกฉันว่าฮิบิกิก็ได้ค่ะ ฉันเรียนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกับคุณนะคะ แต่ว่าฉันน่ะอยู่ชั้นปีที่1ค่ะ ของม.ปลายนะคะ คุณน่าจะเป็นรุ่นพี่ของฉันใช่หรือเปล่า ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆด้วย แต่ฉันไม่สนใจสักนิดว่าเธอจะชื่ออะไร ฉันไม่ได้อยากจะจำเลยอะ นี่เธอ เธอช่วยชีวิตฉันเอาไว้นะ ใช่ไหม หรือว่าเธอเกี่ยวอะไรกับพวกคนที่ซ้อมฉันหรือเปล่า หรือว่าเธอช่วยฉันมาที่นี่เพื่ออะไรกันน่ะ แล้วฉันอยากจะออกไปที่นี่ ฉันควรต้องทำยังไงเหรอ ใจเย็นๆก่อนสิคะคุณ คุณควรจะพักก่อนนะ คุณเจ็บมามากเลยอ่ะ ฉันบังเอิญเจอคุณที่ถนนนะคะ จริงสิ นี่คุณยังไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหมล่ะ คุณหิวหรือเปล่า ฉันไม่ได้บอกว่าหิว แต่ว่าท้องฉันก็ร้องในตอนนั้น และเธอก็ไปหยิบอาหารใส่ถ้วยมาให้ฉันด้วย ฉันได้เจอกับผู้ที่ช่วยเหลือฉันเอาไว้ และช่วยชีวิตฉันจากความตายข้างถนนอย่างนั้นสินะ ฉันยังไม่ได้บอกขอบคุณเธอเลย มันพูดไม่ออกนะในเวลาแบบนี้ นี่เธอ ฉันมองหน้าเธอ และไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงดี ฉันรู้สึกอายที่ต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ และตอนนั้น เธอก็เอาช้อนตักข้าวต้มขึ้นมา และเป่ามันก่อนที่จะยื่นช้อนมาทางฉัน นี่ไม่ต้องป้อนหรอกนะ ฉันกินเองได้นะ ฉันไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้นน่ะ ฉันรู้สึกแปลกใจมากกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
โทษทีนะที่ไม่ได้บอกคุณก่อนแต่ว่าฉันเห็นคุณมีแผลเต็มตัวก็เลยช่วยทำแผลให้น่ะ ผ้าพันแผลเหล่านั้นฉันเป็นคนทำให้เองล่ะ ก็คุณเลือดออกมากเลยจริงๆ ฉันรู้สึกดีแล้วนะที่คุณดูจะไม่เป็นอะไรมากนะคะ
ฉันจะกินข้าวต้มนี่ด้วยตัวเองนะ คุณไม่ต้องมาป้อนฉันหรอก ฉันพูดก่อนจะจัดการอาหารที่อยู่บนโต๊ะอย่างหิวโหย ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าตัวเองน่วมไปทั้งตัวเพราะเพิ่งโดนซ้อมมา แต่อาการมันก็ทุเลาลงมากหลังจากได้นอนพักเป็นเวลานานนะ
ตอนนี้คุณดูเหมือนคนป่วยเลย
ฉันไม่ได้บอกชื่อตัวเอง แล้วก็เริ่มจำไม่ได้ด้วยว่าเธอชื่ออะไรแล้ว นี่แล้วฉันจะออกไปจากที่นี่ยังไงอะ
ถ้าคุณอยากจะกลับเดี๋ยวฉันจะไปส่งก็ได้นะ แล้วคุณยังเจ็บอยู่มากหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ค่อยเจ็บแล้วแหละ นี่เธอไม่ต้องพูดเป็นทางการกับฉันขนาดนั้นก็ได้ เราก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่โรงเรียนเดียวกันไม่ใช่เหรอ ยังไงก็ขอบคุณที่ช่วยฉันเอาไว้แล้วก็ช่วยทำแผลให้ฉันแบบนี้แหละนะ
เธอไม่ต้องขอบคุณหรอกนะ เพราะว่าฉันก็เห็นว่าเธอเจ็บมากจริงๆ ถึงได้ช่วยกลับมาน่ะ นั่นก็เป็นอาหารที่ฉันไม่กินแล้วล่ะ เธอกินหมดเลยก็ได้ อีกอย่างหนึ่งเธอดูเหมือนคนที่กำลังเจ็บหนักเอามากๆ จะกลับไปตอนนี้เลยจริงๆนะเหรอ อยู่พักที่นี่ก่อนก็ได้นะ
ไม่ดีกว่า คือฉันอยากจะออกไปอ่ะ คือฉันอยากจะกลับบ้านอ่ะ เธอทำอาหารพวกนี้เองเหรอ
ใช่แล้วล่ะ เพราะว่าฉันอยู่ที่นี่คนเดียวน่ะ ฉันไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะ ฉันอยู่คนเดียวก็เลยได้ทำอาหารกินบ่อยๆล่ะ รสชาติพอกินได้ใช่ไหมล่ะ
มันก็โอเคเลยทีเดียวอ่ะ อาหารที่เธอทำอ่ะนะ ฉันว่าตอนนี้ฉันต้องไปแล้วอ่ะ ฉันนั่งคุยกับเธอได้แค่ไม่นาน ก่อนที่เธอจะพาฉันลุกออกไปจากห้องนั้น เพื่อที่จะไปตรงบริเวณอื่นของบ้าน ฉันกำลังมองหาทางออก ฉันรู้แล้วว่าเธอเป็นนักเรียนโรงเรียนเดียวกับฉัน บางทีเราอาจจะได้เจอกันอีก แต่ฉันก็ไม่คิดว่ามันสำคัญสักเท่าไหร่หรอกนะ ยังไงก็คงต้องขอบคุณเธอที่ช่วยฉันเอาไว้ในวันนี้ อีกอย่างเรื่องที่ฉันเจอ ฉันก็ไม่ได้เล่าให้เธอฟังเพราะว่ามันไม่ใช่ธุระอะไรของเธอด้วย หลังจากนั้นฉันก็มาขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็เดินทางกลับไปที่บ้าน ฉันไม่รู้จะพูดยังไงดี พ่อแม่ไม่สามารถจะรับผิดชอบกับเรื่องที่ฉันเจอได้เลย พวกเขาเอาเงินไปเล่นพนันแล้วก็แพ้หมด ฉันไม่รู้ว่าฉันจะหาเงินมาจากไหน ถ้าเกิดว่าฉันทำงานหรือหางานทำได้ ฉันอาจจะเอาเงินไปคืนไอ้พวกนั้น แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ควรจะไปทำอะไรดี ฉันคิดอะไรไม่ออกทั้งนั้น และพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ฉันต้องไปเรียนหนังสือด้วย จากนั้นในเช้าวันต่อมาฉันก็ตื่นขึ้นและแต่งตัวในชุดนักเรียน สมองฉันเหมือนจะตื้อแล้วก็ไม่อยากจะคิดอะไรอีก ฉันไปที่โรงเรียนในห้องเรียนของฉัน เพื่อนๆนินทาฉันอยู่ แม้ว่าฉันจะไม่ดูยับเยินอย่างเมื่อวันก่อนมากนัก แต่ก็มีคนนินทาในห้องฉัน และฉันไม่มีเพื่อนอีกเลย นับตั้งแต่พวกนั้นที่ฉันยืมเงินไป เลิกเป็นเพื่อนกับฉันน่ะ อาจารย์ก็ไม่ได้สนใจกับเรื่องนี้ด้วย และในตอนนั้นฉันก็ได้ยินเสียงใครอีกคนนึงเข้ามาหาฉันที่ห้องเรียน และฉันก็เห็นว่าคนที่เรียนห้องข้างๆเป็นรุ่นน้องคนนั้น เธอเข้ามาทักทายฉัน
สวัสดีค่ะ ไม่รู้นะว่ารุ่นพี่น่ะเรียนอยู่ห้องนี้ใกล้ๆกันแค่นี้เองนะคะ ก็เลยเดินมาทักทายนะคะ
อ๋อ เธอเองสินะ เธอที่ชื่อ อะไรนะเมื่อวานน่ะ ตอนนั้นเพื่อนๆพากันนินทาพวกเรา และมองมาทางฉันกับฮิบิกิ ฉันคิดว่าเราควรจะออกไปคุยกันข้างนอกนะ ฉันก็เลยชวนเธอไปที่ดาดฟ้าของตึกเรียนในอาคารนั้น นี่เธอเราออกไปคุยข้างนอกกันดีกว่าไหม
ได้สิ ตอนนี้ก็พักกลางวันแล้วนะ
จากนั้นฉันกับฮิบิกิก็ขึ้นมาบนบันไดของอาคาร เพื่อที่จะหามุมเงียบๆไปอยู่ด้วยกันสองคน ตอนนี้เป็นเวลาพักเที่ยงพอดี ซึ่งทุกคนก็เอาข้าวกล่องออกมากินกันแล้ว แต่ว่าฉันไม่มีแม้แต่เงินที่จะซื้ออาหารเป็นของตัวเองเอามากินช่วงเวลาพักแบบนี้หรอกนะ เรามาอยู่กันที่บันไดระหว่างทางขึ้นไปยังด่านฟ้า เพื่อหาบริเวณที่ไม่ค่อยมีคนจะสังเกต หรือจะนินทาเรื่องของฉัน ตอนนั้นเอง ฉันก็ขึ้นมาอยู่บนดาดฟ้ากับเธอแล้ว มันเหลือเชื่อจริงๆที่ฉันต้องอยู่กับคนแปลกหน้าที่ได้พบกันแค่วันเดียวเนี่ย ในเวลาแบบนี้ ฉันอยู่ที่ดาดฟ้ากับเธอแค่สองคนที่นี่ไม่มีใครอื่น ฮิบิกิเอาข้าวกล่องออกมา ข้าวกล่องของเธอทำมาอย่างดีทีเดียว มีทั้งไข่ม้วน ซูชิ แล้วก็อาหารครบเลย
นี่รุ่นพี่ไม่ได้เอาข้าวกล่องมากินด้วยเหรอคะวันเนี้ย รุ่นพี่จะนั่งกินข้าวกล่องเป็นเพื่อนฉันได้หรือเปล่า
คือฉันไม่มีข้าวกล่องมากินหรอก แต่ก็แค่ไม่กินข้าวกลางวันน่ะ ฉันไม่เป็นไรอยู่แล้วปกติ ฉันก็อดข้าวกลางวันเป็นประจำอะนะ
เหลือเชื่อเลยแย่จริงๆ นี่รุ่นพี่อดข้าวมันจะดีเหรอคะ เอาแบบนี้ไหม เอาข้าวกล่องของฉันแบ่งกินด้วยกันก็ได้ เพราะว่าฉันก็ทำมาเกินเยอะเกินไปอยู่แล้ว กินคนเดียวมันจะอิ่มเกินไป รุ่นพี่แบ่งไปกินจะดีกว่า
มันจะดีเหรอที่จะให้ฉันกินของเธอน่ะ
กินสิ กินได้นะ ข้าวกล่องเนี้ยเราแบ่งกันก็ได้ ถ้าเกิดว่ารุ่นพี่อยากจะเป็นเพื่อนของฉันนะนะ
เพื่อนอย่างนั้นเหรอ ฉันคิดในใจไม่มีใครเรียกฉันว่าเป็นเพื่อนแบบนี้มาตั้งนานแล้ว ฉันไม่รู้ว่าฉันจะพูดอะไร ไม่บ่อยนักที่ฉันจะคุยกับคนอื่น นานแล้วที่ฉันไม่ได้คุยกับเพื่อนน่ะ
รุ่นพี่ไม่อยากกินข้าวกลางวันกับฉันเหรอคะ
ฉันไม่ได้รังเกียจอะไรเรื่องนั้นหรอก ฉันจะขอแบ่งข้าวของเธอกินก็แล้วกัน แม้ว่าฉันไม่อยากจะกินอะไรอะนะ
รุ่นพี่ควรจะกินซะหน่อยเพราะว่ารุ่นพี่เพิ่งโดนทำร้ายมา ถ้าเกิดไม่กินอะไรเลยร่างกายจะยิ่งอ่อนแอนะ รุ่นพี่ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นหรอกนะคะ
มันก็อาจจะจริงของเธอนะ จากนั้นฉันก็นั่งกินข้าวกล่องอยู่กับฮิบิกิ
แล้วนี่รุ่นพี่มากับฉันไม่กลัวคนอื่นจะมองไม่ดีเอาเหรอ และรุ่นพี่ไม่กลัวฉันเหรอคะ แน่ใจเหรอว่ารุ่นพี่มาอยู่กับฉันแบบนี้แล้ว เพื่อนของรุ่นพี่จะไม่มองแปลกๆเอาได้นะ
เธอพูดอย่างนี้หมายความว่าไงอะ อยู่กับเธอแล้วมันทำไมเหรอ มีอะไรในตัวเธอที่ฉันต้องกลัวด้วยหรือไง
อ้าว ก็รุ่นพี่ไม่ได้ยินเรื่องที่เขานินทากันเหรอ เรื่องที่เพื่อนของฉันแล้วก็ทุกคนในโรงเรียนน่ะ บอกว่าฉันน่ะเป็นลูกสาวของสมาชิกในแก๊งยากุซ่านะคะ พ่อของฉันน่ะเป็นคนของแก๊งยากุซ่า มันเป็นเรื่องจริงนะคะ เรื่องนั้นน่ะ ทุกคนก็เลยพากันกลัวฉัน ฉันก็เลยไม่มีเพื่อนเลยที่โรงเรียนนี้ เพื่อนไม่กล้าคบฉันเพราะว่าพ่อของฉันน่ะนะ เขาเป็นคนของแก๊งยากุซ่าใครๆก็รู้กันไปทั่ว ไม่มีใครอยากจะคบกับฉันหรอกค่ะ ฉันก็เลยไม่มีเพื่อนน่ะ ฉันไม่ได้โกหกนะ ถ้าเกิดว่ารุ่นพี่จะกลัวฉันก็ไม่แปลกหรอก
ฉันคิดในใจว่าถึงฮิบิกิจะเป็นลูกสาวของยากุซ่าหรืออะไรก็ช่าง ฉันไม่ได้สนใจ ฉันแค่คิดว่าเธอเป็นคนที่ช่วยฉันเอาไว้เมื่อวันก่อน แล้วเธอก็ช่วยดูแล จนแผลของฉันมันค่อยยังชั่วแล้วก็ดีขึ้นมาก เพียงเท่านั้นที่ฉันคิดเกี่ยวกับเธอในตอนนี้ ฉันเท้าเอวแล้วก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้า นี่ แล้วไงล่ะ ฉันไม่ได้สนเรื่องนินทาหรอกนะ ไม่ว่าใครจะนินทาอะไรกันที่โรงเรียนอะเกี่ยวกับเธอ มันก็เรื่องของเธอ แต่ว่าฉันไม่ได้แคร์เลย เธอเป็นคนที่ช่วยฉันเอาไว้นะ แค่นั้นก็มากพอแล้วที่เราจะเป็นเพื่อนกันอะ
แต่ว่าพ่อของฉันเป็นคนของแก๊งยากุซ่าจริงๆนะ ฉันไม่ได้โกหก ทุกคนที่เข้ามาใกล้ฉันต่างก็กลัวน่ะ พวกเธอต่างก็ไม่อยากจะคบหากับฉันเพราะกลัวพ่อของฉันด้วย
ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่นา เป็นเพื่อนกันน่ะมันเกี่ยวอะไรกับพ่อด้วยหรือไง พ่อจะเป็นอะไรก็ไม่เห็นเกี่ยวเลย ถ้าเกิดว่าเราจะคบกันเป็นเพื่อนไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าเรื่องนี้ทำให้ฉันมีปัญหาที่โรงเรียนออกจะบ่อยครั้งตั้งแต่เด็กน่ะ ก็เลยไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเด็กคนอื่นเลย เพราะว่าพ่อของฉันมักจะเข้มงวดแล้วก็ตามเป็นห่วงฉันอยู่เรื่อย มันทำให้ฉันใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมากกับตัวเอง
ฉันว่ามันดีจะตายที่พ่อแม่เธอดูแลเธอซะขนาดเนี้ยน่ะ ใช่ไหมล่ะ พ่อแม่ฉันน่ะไม่มีปัญญาที่จะมาส่งเสียเลี้ยงดูอะไรอย่างครอบครัวของคนที่มีเงินหรอกนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเขากลัวที่เธอเป็นแบบนั้นเนี่ย ก็ไม่เรียกกันว่าเพื่อนใช่ไหมล่ะ แบบนั้นจะไปน่าคบได้ยังไง อีกอย่างเพื่อนของฉันเองอ่ะ ฉันก็เคยมีเยอะแต่ก่อน แต่ว่าเมื่อวันก่อนที่เธอเห็นฉันบาดเจ็บแบบนั้นน่ะ ก็เป็นเพราะว่าฉันโดนเพื่อนของตัวเองซ้อมยังไงล่ะ
จริงเหรอ นี่เธอโดนเพื่อนของตัวเองซ้อมมาอย่างนั้นเหรอ จริงเหรอคะรุ่นพี่
ก็ใช่นะสิ เพราะว่าสมัยเด็กอะอาจจะเป็นเพราะว่าฉันชอบรังแกคนอื่นบ่อยๆละมั้ง ก็เลยคงเป็นกรรมน่ะ ตอนนี้กลายเป็นว่าฉันไม่มีเพื่อนเลยสักคน แล้วทุกคนก็ทำร้ายร่างกายฉัน กลายเป็นแบบเนี้ย ฉันเองก็ไม่มีเพื่อนเหมือนกันแหละ ไม่ใช่แค่ว่าเธอไม่มีเพื่อนเพราะพ่อเป็นยากุซ่าอยู่คนเดียว
ในเมื่อถ้าเป็นแบบนี้ฉันก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ ที่พูดเรื่องตัวเองไม่มีเพื่อนทำให้คุณไม่สบายใจ
ไม่เป็นไรหรอก มันก็เป็นเรื่องจริงไม่ใช่หรือไง เพราะว่าฉันลำบากแล้วก็เป็นแบบนี้นะ เราก็ควรจะต้องยอมรับมันสิ สิ่งที่มันเป็นน่ะ
ฉันเองไม่ได้มีเพื่อนมานานมากเลยล่ะค่ะ แทบจะไม่มีใครเป็นเพื่อนกับฉันเลย
แต่ตอนนี้เธอก็มีฉันคนหนึ่งไง มีฉันคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนของเธอน่ะ
เอ๊ะ หมายความว่า เธอจะยอมเป็นเพื่อนของฉันอย่างนั้นเหรอ
นี่เธอจะล้อกันเล่นหรือไง ก็เราอะเป็นเพื่อนกัน มันต้องมีเงื่อนไขอะไรอีกเหรอ ที่จะเป็นเพื่อนกันได้น่ะ แค่เธอช่วยฉันไว้ก็เป็นเพื่อนฉันแล้วล่ะ
ถึงจะบอกว่าเป็นเพื่อนก็เถอะนะคะ แต่เราก็รู้จักกันไม่นานแล้วก็คุณแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฉัน ฉันก็แทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคุณเลยอะแต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ดีใจขอบคุณนะที่เป็นเพื่อนฉันน่ะ
ฮิบิกิหัวเราะ ฉันเห็นน้ำตาที่ดวงตาของเธอด้วย ดูเหมือนเธอจะดีใจมาก แล้วก็ดูสดใสมาก ที่รู้ว่าตัวเองมีเพื่อนเป็นฉันคนหนึ่ง ฉันรู้สึกหน้าแดงเพราะว่าตอนนั้นฮิบิกิดูน่ารักเหลือเกิน ฉันรู้ว่าเด็กผู้หญิงอย่างเธอเนี่ย คงจะมีเด็กผู้ชายที่โรงเรียนชอบกันเยอะมากเลยทีเดียวสินะ เด็กผู้หญิงลักษณะท่าทางแบบนี้ ดูจะร่าเริงได้ ทั้งที่ไม่ค่อยมีเพื่อนเนี่ยนะ เอาเป็นว่าฉันจะเป็นเพื่อนให้กับเธอก็แล้วกัน ตอบแทนที่เธอช่วยฉันเมื่อวันก่อนน่ะ นี่เธอหัวเราะอะไรอ่ะ เป็นเพื่อนกับฉันแล้วมันตลกอย่างนั้นเหรอ
เปล่าหรอกก็ฉันแค่เห็นว่ามันน่าแปลกดีที่พวกเราเพิ่งเจอกันแล้วก็เป็นคนที่ไม่มีเพื่อนเหมือนกันทั้งคู่แล้วก็มานั่งกินอาหารกลางวันด้วยกันที่ด่านฟ้าโรงเรียนแบบนี้น่ะ
อ๋อ งั้นเองเหรอ พ่อของเธอเนี่ยเป็นคนของแก๊งยากุซ่า ถ้าอย่างนั้นพ่อเธอคงไม่ส่งคนมาฆ่าฉันใช่ไหม ที่เป็นเพื่อนกับลูกสาวเขาน่ะ
นี่พูดอะไรอย่างนั้นน่ะ
ฉันกำลังกินไข่ม้วนของฮิบิกิอยู่ แล้วก็เริ่มพูดไม่รู้เรื่อง เพราะว่าปากของฉันเต็มไปด้วยข้าวน่ะ
นี่มันไม่เกิดเรื่องอะไรแบบนั้นขึ้นหรอกพ่อของฉันน่ะไม่ใช่คนที่จะส่งใครไปทำร้ายผู้หญิงหรือว่าใครคนอื่นถ้าเกิดว่าไม่เกี่ยวข้องกับพ่อหรอกนะพ่อไม่ได้คนที่ไร้เหตุผลขนาดนั้นน่ะไม่มีทางที่พ่อจะทำร้ายเพื่อนของฉัน ฉันรู้ดีและฉันก็เชื่อในตัวเขานะ
งั้นเหรอ
และดูเหมือนว่ารุ่นพี่จะกินอาหารหมดเกลี้ยงเลยนะคะ
ความจริงฉันไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้าอ่ะ คือฉันไม่ค่อยมีเงินน่ะ ฉันไม่มีเงินเลย ฉันก็เลยหิวมากไปหน่อยนะ โทษทีที่กินของเธอหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ากินหมดนะก็ดีแล้วรุ่นพี่จะได้มีสารอาหารไปซ่อมแซมแผลที่บาดเจ็บจากเมื่อวานกินให้หมดเลยก็ได้วันหลังเรามากินข้าวด้วยกันแบบนี้อีกได้ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าเธอต้องการแบบนั้นนะ ฉันก็มากินข้าวเป็นเพื่อนเธอที่ด่านฟ้าแบบนี้ได้ล่ะ ชีวิตของฉันมันไม่ได้มีทางเลือกอะไรมาก ฉันคิดในใจ ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะเล่าเรื่องของตัวเองให้เธอฟังหรือเปล่า แต่ฉันก็ไม่ได้บอกเรื่องที่พ่อแม่เล่นการพนันแล้วก็ติดหนี้ ฉันรู้สึกว่ามันดูเป็นเรื่องแย่เกินกว่าที่จะเอาไปบอกใคร เราสองคนคุยกันและหลังจากนั้น เวลาพักเที่ยงก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ฉันรู้สึกว่าตัวเองได้มีเพื่อนคนแรกแบบงงๆอะนะ ถึงจะเป็นรุ่นน้องก็เถอะ